มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฮากระจายละครโบ๊ะบะแห่งปีมาแล้วค่ะ ทีเซอร์ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ทำถึงน่าดูมาก แฟนละครเตรียมฟิน เจมส์จีรายุ แล้วก็เบลล่ารานีกลับมาจับคู่อีกครั้งในละครพีเรียดคอมเมดี้สุด feel good นะคะ เรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง หลังสร้างปรากฏการณ์ความเข้ากันมาแล้วหลายเรื่อง ล่าสุดทางช่อง สาม ได้ปล่อยทีเซอร์สั้นๆ เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้อย่างล้นหลามเลยค่ะ เรื่องราวความน่ารักปนโบ๊ะบะของคู่พระคู่นาง รอให้ชมเต็มอิ่ม เริ่มวันที่ สาม กันยายน วันพุธและพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม และ สาม พลัสนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ